วันนี้ก็ดีใจมากๆครับที่มีโอกาสได้มาร่วมงานเพราะว่าน้องโฟดเป็นเฟนออฟเซลลว์วีใช่ไหมแล้วแบบเขาเรียกว่าไงเหมือนมีโอกาสได้นั่งดูโฟดแบบติดขอบเวทีใช่ครับ <c oughs> ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆครับส่วนตัวก็ใช้เซลล์วีอยู่แล้วครับครับผมก็ดีใจครับผมที่แบบได้มาเชียร์น้องๆแล้วก็แบบมาร่วมกิจกรรมดีๆที่แบบกิจกรรมกิจกรรมหลากหลายอะไรอย่างนี้ครับผมก็เซลล์วีก็เป็นแบบของที่เราแบบ ใช้อยู่ทุกวันอะไรอย่างนี้ครับผมก็ดีใจที่แบบได้เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมกิจกรรมดีๆแบบนี้ครับจะขอกคนณมีอาการแพ้ไหมไม่มีไม่แพ้ใช่ครับผมผมแพ้ยากครับผมแพ้ยากแต่ไมาได้ผลิตภัณฑ์ดีๆไปใช่ครับผมใช่ครับแซวนะแซวแซวครับ ใช่มีกิจกรรมอีกถ้าวันนี้ก็คือวันที่1น่ยังมีกิจกรรมอีก2วันก<ต>็จะมีศิลปินมากมายนะครับทั้งในค่ายแล้วก็นอกค่ายเลยนะครับฝากมาด้วยนะครับทีาพักพารากอนนะครับผมใช่ครับผม,ผมก็ยังไงก็มากันเยอะนะครับผมก็แบบมีกิจกรรมมากมายแล้วก็แบบโหมีเขาเรียกว่าอะไรขอพิเศษเขาเรียกว่าอะไรอะกองกองจูมกองจูมแล้วก<ฮ>็แบบว่าผลิตภัณฑ์ดีๆมากมายของเซเลวีก็แบบฝากมาติด<ฮ>ตาของเซลวีนะครับ อากาศค่อนข้างร้อนครับใช่ครับอะไรนะครับหนาเลยหนาเลยตอนนี้ก็คืนนี้แล้วครับตอนเก้าครับก็เหลืออีกแค่เก้สสี่ตอนครับ เป็นยังไงเราก็ก็คือล่าสุดก็คือดูอีพี8ไปก็คือแบบโหอารมณ์แบบสวิงมากแล้วก็แบบฟากติดตามทุกทุกคนฝอกทุกคนติดตามครับผมเพราะว่าหลังจากอีพี8ไปก็จะแบบก็จะมีหลากหลายรสชาติเหมือนเดิมอะไรนี้ครับนะครับก็มีบ้างมีบ้างต้องรอดูต้องรอดูนะครับมั้ง ผมว่าก็อย่างอย่างตัวละครผมมันก็มีเสน่ห์ตรงที่ว่าเป็นคนใจเย็นครับแล้วก็เป็นคนที่มีความแบบ caring อะไรเงี้ยเหมือนจะแข็งแต่ไม่แข็งนะผมว่าเป็นเสน่ห์มากๆเลยของตัวละครมินผมก็ตัวละครของผมก็จะเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะสนแล้วก็แบบตอนเล่นก็คือแบบดไซน์อะไรได้หลายอย่างมากก็เลยแบบเออสนุกกับการเล่นรูครั้งที่แบบได้เล่นเป็นคิวอะไรครับที่ได้พูดกับมินอะไร ไม่ครับไม่ครับ่า่าฮ่าฮดาฮ่าฮ่า่าเดาน่าฮ่าฮ่บฮ่าฮ่าน่าน่าฮ่ t ฮ่าฮ่าฮ่าฮ่คร่อฮ่ะฮ่าฮ่าั่าฮ่าฮ่บฮ่าฮก็ฮาฮาฮ่าฮ่า่าฮ่าฮ่า่าฮ่า่าฮ่าฮ่าฮาฮ่าฮ่า่าฮ่าั่าฮ่า่าฮ่าฮ่าาฮ่าฮ่าาก่าฮ่่ี่ากา่่า่่าาาา่า ก็ได้เห็นคอมเมนต์ในหลายๆรูปแบบได้เห็นแบบเ,เขาเรียกว่ายังไงดีผมรู้สึกว่าเหมือนคนดูเขาเดินทางไปกับเราเดินทางไปกับตัวละคระนี่คือสิ่งหนึ่งที่มันทําให้เราในฐานะนักแสดงเราแฮปปี้เพราะว่าเราเราถ่ายทอดมันออกมาเราก็อยากให้คนเอาใจช่วยเชียร์กับชีวิตของตัวละครนี่ครับแล้วก็เดินทางไปได้วยกัน เหนื่อยแต่ว่าสนุกมากเขาที่แบบได้เล่นแบบเป็นหลายๆบทบาทเพราะว่าแบบในเรื่องก็คือมินเขาเป็นแบบเป็นสตันแมนเราก็เลยแบบอาจจะได้ทําอะไรหลายอย่างที่แบบแปลกใหม่สําหรับตัวคิวอะไรอย่างนี้ครับผมก็แบบเหมือนการแบบออกจากคอมฟอร์ทโซนของตัวคิวที่แบบวันๆก็คือแบบเหมือนอยู่ในโลกของตัวเองแต่ว่าแบบพอมินได้พาออกมาเราก็เลยแบบได้ทําอะไรที่มากขึ้นอะไรอย่างนี้ครับผมสามอย่างที่ชอบที่ได้เล่นเรื่องนี้หรออ๋อ ได้ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วกันหนึ่งครับผมได้ได้ได้เล่นมีความแบบอ่อนโยนมันทําให้ตัวตนเราอ่ะมันนุ่มลงเบาๆขึ้นแต่ว่าหนักนั้นอีกอย่างหนึ่งก็คงแบบได้ทํางานกับเอ่งของผมเหรอครับก็ที่ หมายถึงว่าคําถามสาย่ตงที่ชอบมากที่สุดในการได้เล่นเรื่องนี้ใช่ไหมครับก็อย่างแรกเลยก็น่าจะเป็นตัวละครคิวที่มันค่อนข้างที่จะแบบขับอนมากแล้วก็แบบหลักอารมณ์สุดๆอะไรเงี้ผมก็แบบเออสนุกดูกครั้งที่ได้เข้าใจอารมณ์ของตัวคิวแล้วก็เข้าใจของแบบว่าตัวละครตัวนี้มากๆอะไรเงนี้ครับอย่างที่2หรอน่าจะเป็นเกี่ยวกับโรคโรคแพนิคที่แบบเราต้องเรียนรู้แล้วก็เหมือนเวิร์กกับมันอยู่ตลอดอะไรเางี้ทำให้เราแบบเหมือนเข้าใจคนที่เป็นโรคนี้มากขึ้นแล้วก็แบบ แล้วก็เอ็กเพรสมันออกมาในแบบรูปแบบที่เราแบบดีไซน์เอาไว้อย่างสุดท้ายก็คงไม่ได้กับเขาก็ <laughs> <laughs> ก็น้อยลงน <c oughs> ้อยลงเรื่อยๆ ก็ด้วยความที่เราเป็นเพื่อนกันมาคับ <t> เป็นเพื่อนกันมา10ปีแล้วส10บกว่าปีแล้วรู้จักกันตั้งแต่เด็กๆพอวันหนึ่งโตขึ้นมามันเหมือนว่ามันเป็นเด s ิน n y ที่เราแบบได้ย้อนกลับมาทํางานกับเพื่อน <anarch ic? S 1> ที่เราเห็น10ปีก่อนเป็นลุกหนึ่งวันนี้ได้อีกลุกหนึ่งอะไรเงี้ยมันก็คือสิ่งที่ที่วาวนะมันหายากนะการที่แบบได้วนมาเจอใครสักคนเลยผมสิ่งที่แบบว่าทําใจที่จะทางานร่วมกันก็คือแบบว่าเหมือนได้ทาเหมือนที่โอพูดนเขาที่ได้ทำงานกับเพื่อนในแบบเหมือนได้อยู่ในพื้นที่ที่แบบเรา สบายใจมากๆแล้วก็แบบกล้าที่จะทำอะไรหลาย,ลายๆอย่างกล้าที่จะลองแอคติ้งต่างๆกล้าที่จะแบบลองเป็นอนุนอันอนี้อันนี้ผมก็คือแบบโอมก็คือแบบเหมือนให้พื้นที่เราในการทดลองอะไรเยอะมากๆครับผมก็แบบเป็นสิ่งที่พับใจของการได้เล่นกับโอมตรงนี้เลย <c oughs> ยังฟินไม่พออยากอยากได้อะไรอีกอ่ะอยากได้อะไรอ่ะอยากได้ก็รอดูคืนนี้ก็รอดู ครับผมฝากด้วยนะครับคิดแนบรับจ้างรักนะครับผมก็คืนนี้นะครับ EP 9แล้วนะครับ2องพุ่งพึ่งทางช่องจีมีมยี่นะครับแล้วก็ลีลานครับผม Netflix ครับเวลา3ามพุ่งพึ่งครับครับผมได้เลยครับครับครับผมใช่เป็นแก๊งเลยไหมคือผมกับพี่พาเวลอะไปด้วยกันบ่อยอยากรู้ไหมว่าพี่ตาอู่มาไงอยากแล้วอยาคือตอนนั้นไปงานหน้าตลาดแล้วอยู่ๆพี่ตาอู่เดินมา เดินไม่รู้จักกันเลยนะไม่เคยคุยกันเลยนะเดินมาไปขี่รถอะชวนวะนี่ใช่คือเหมือนพี่พเขาชอบรถผมก็เลยไปนั่งดูไอจีแล้วก็เอ้ยเออพี่เขาชอบรถนี่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดไว้ในใจว่าวันหนึ่งอะถ้ามีโอกาสจะทักไปชวนเขาแล้วล่าสุดพี่เพาวเวลเขาอยากอยากอาอ,อกไปขี่พอดีก็เลยทักไปหาพี่ท่าอูว่าพี่ครับไปไหมครับไปด้วยกันไหมครับอะไรเงี้ยพี่เขาก็ไป,ปว้างกันพอดีอสามคันเลยครับอ,อะไรนะครับชื่อแก๊งหรอ ยังไม่รู้เป็นทรีโอก่อนแล้วกันล่า,าลสุดไปงานม o t ต GP มาไปกับช้างมาก็นั่นแหละครับเป็นงานที่ผมแฮปปี้ที่สุดงานหนึ่งในชีวิตเลยใช่คิดว่าจะชอบมากครับต้องไปลองขี่สนามบุรีรัมย์แล้วครับแบบต้องไปลองจริงๆครับเร็วๆนี้ครับรอดู ันครบใช่ก็คือชอบนะครับแต่ว่าตัวเราก็คือแบบไม่ค่อยกล้าขอเป็นกองเชียร์ดีกว่าอะไรอย่างงี้ยังไม่เคยขึ้นเลยเหมือนกันครับแค่ได้ลองแบบสอนได้สอนลองป้างะลองป้างะสักหน่อยหรือเปล่าได้ดินี่อยู่แล้วยกยกตามด้วยนะยกยังไงเป็นประมาณไม่ใช่ยกตามด้วยหมายถึงว่าถ้าถูกเวลาเรายกซ้ายอ่ะ นั่งหลังแข็งไม่ได้นะไปด้วยกันเลยนะต้องโยกซ้ายไปด้วยกันน้างขวาก็โยกขวาไปด้วยกันก็สอนผมก่อนนะถ้าอยากอ่าโอเคสอนโยกเองถ้าไม่กอดเอวมันจะแบบเอออ่าใช่ใช่กูจะกูกูจะพาเขาล้มมาสิประเด็นไปกอดเอวเขาแล้วแบบเทลงไปเป็นไปได้ครับต้องลองดูครับครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับผมขอบคุณครับ